โอ้โหโอ้โห
น้องครับตามกันต่อเลยครับกับทีมงานธรรมยุ่นนะครับ ผลงานสิเป็นยังไงลุ้นกันชมกันครับธรรมยุ่นครับ เลี้ยงลงจากฐานแล้วนะครับเกือบ40หมวก75นะครับธรรมยุ่นครับ
ได้หลายๆ 3 2 1ไป
ไปลูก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 ไปไปลูกไปไปไป ตามเขาลูกตามเขาตามเขา ที่นี่เลยนะครับ
หางยังวืดว่า
ลุ้นกันแล้วครับพี่น้องครับ
ลุ้นกันนะลุ้นกัน
ลากไปลูกลากไปลากไปลากไป อย่าดอกลูกอย่าดอกลูกอย่าดอก
40 44 50ฝากตัวแล้วครับล่อฝากหัวเยี่ยมนะครับ
เปิดแล้วนะครับพี่น้องครับ
หางดี
ดีครับ
ตรงๆนะครับตรงๆ
ตามมาลุ้นกับทีมงานธรรมยุ่นนะครับพี่น้องครับนะครับโอ้กำลังลุ้นอยู่นะครับบินได้สูงมากครับวันนี้ครับ เบานะครับตอนนี้นะครับ
เบิ่งกันน้ำ
กันไปนะครับ
ตรงๆครับ
บินได้สูงครับ ธรรมยุ่นครับ
มันบินสูงครับ เห็นหน่อยครับ
นี่ครับ ธรรมยุ่นครับธรรมยุ่นธรรมยุ่นธรรมยุ่นนี่ครับ ราคาว่าเนาะ นี่ครับธรรมยุ่นครับธรรมยุ่นธรรมยุ่นธรรมยุ่น ครับ ครับผม
190ผ่านไป
หมาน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 ครับวันนี้หมานแน่นอนครับ
200กะนำแล้ว
ไปครับ มากนะครับพี่น้องครับ เงียบดีวนตลอดทางนะครับ
สด ย้อนบั้งไฟสด ค่าก็เลยสุด
เราดีตลอดทางนะครับธรรมยุ่น
ครับตำแหน่งห่างอยู่ในกลุ่มควันเด้อท่าน ต้องแนวอยู่นั่น350แล้ว บินสูงครับยังวะ
นะครับผ่านร้อยการอากาศนะครับธรรมยุ่นนะครับพี่น้อง
80ผ่านไป
เอาดีตลอดทางครับธรรมยุ่นครับ เรียบดีขวางดีตลอดทางครับ
400ผ่านไป
มีรอยผ่านไปแล้วนะครับหาง
แน่นอน
ดีขวาง
แจ่มมากๆ
ครับ ใจดีกระทบ
โอ้เก่งเก่ง
ไปไม่สูงแล้วนะครับ
409แล้ว
420แล้วนะครับกระทบไปไม่สูงนะครับล้อเหล็กสุดท้ายเลยนะครับพี่น้องครับ